สวัสดีครับ PP Auto นะครับ นี่ครับ วันนี้นะครับนางฟ้าเข้าบ้านนะครับ Lexus นะครับ อี เอส สามร้อยนะครับ สีดำเงาแวบเลยนะครับ ดูป้องเลยนะฮะ นี่ครับมาครับทะเบียนสวยๆเลยนะครับ เก้าแปดหนึ่ง ครับ ทะเบียนเดียวต้องมีเกือบ ห้าหมื่น แล้วนะครับ ให้ไปด้วยนะครับ นะแบ่งๆกัน นะครับ มาพร้อมกับล้อ บี บี เอส นะครับ สิบแปด นิ้ว สีสวยมากนะครับ ดำแล้วก็เป็นเทา two-tone นะครับ สีนี่คือไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยแล้วก็ไม่มีขนแมวด้วยนะครับ สีใหม่มากๆนะครับ นี่ฮะ รอบรอบคันเลยนะครับ นี่นะฮะสวยๆเลย นะครับ และอุปกรณ์ภายในทุกอย่างใช้ได้หมดเลยนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะ บังแดดนะฮะ เสาอากาศวิทยุ แล้วตัวนี้เป็นระบบล็อกสองชั้นด้วยนะครับ ของ Lexus ก็เลยนะครับ เทคโนโลยีนี้มีตั้งแต่ปี เก้าหกเก้าเจ็ด แล้วนะฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้เราล็อกอยู่นะครับ เรากดล็อกทีหนึ่งนะฮะ นี่ครับ นี่ล็อกปกตินะฮะ แล้วพอเรากดปลดล็อกนะครับ นี่ฮะ กดหนึ่งทีเนี่ย จะเปิดประตูฝั่งคนขับได้นะครับ แต่ว่าจะเปิดที่คนนั่งไม่ได้ เห็นไหมครับ นี่อย่างเจ๋งเลย แล้วเราต้องกดสองทีอย่างนี้ครับ นี่ครับ ถึงจะเปิดคนนั่งได้ นี่การขโมยด้วยนะฮะ เกิดจงโจรเวลาเราไปจอดตามห้างสรรพสินค้านะครับ ก็สามารถที่จะ ทำได้นะครับเอาปิดก่อน อ่ะ โอเค อย่างเจ๋งครับ นี่ฮะ แล้วกุญแจมีสองดอกด้วยนี่หว่าบีม
ใช่ครับ
ไหนดูดิ ดูดิ
นี่ครับกุญแจแท้
โอ้มีกุญแจแท้เลยนะครับ นี่ฮะ สองดอกจาก Lexus เลยนะครับ อ่ะ โอเค ภายในเรียบร้อยครับ อ่ะ สตาร์ทไปด้วยคุยด้วยดีกว่า เพราะรถคันนี้เงียบมาก รถติดชื่อฮะ
ทีเดียวติดครับ
นะครับ แล้วก็ เอ บี เอส นะครับ Airbag นะครับ แล้วก็กระจกพับข้างไฟฟ้า นะครับ แล้วก็เบาะไฟฟ้า ปรับเบาะไฟฟ้าปรับปรับดีมากนะฮะ เลื่อนอย่างเร็วนะครับ นี่ฮะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ เนี่ยทันทีฮะ รถไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็เอียงเบาะ นี่นะฮะ ไม่มีช้าครับ โอเคเลยนะครับ
ก็แอร์ออโต้
นะฮะ แล้วก็กระจกไร้ขอบนะครับ แล้วก็ไม่มีโยกด้วยนะครับ สวยๆเลย นะครับ แล้วก็เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แอร์เย็นมากนะครับ นะครับ นี่โอเค แล้วก็นี่ฮะ จุดจุดเด่นเขาอย่างคือ ไฟนี่นะครับ อุปกรณ์โดยรวมนี่นะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะฮะ นะฮะ ที่ใส่แว่นนะครับ ก็ยังมีอยู่ เจ๋งสุดคือตรงนี้ครับ นี่ฮะ พอเราเปิดบังแดดมาปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วเราก็เปิดตัวนี้ ไฟยังใช้ได้เลยนะครับ ขาเขือไม่มีหักฮะ ซ้ายขวาเหมือนกันครับ นี่ฮะ นี่ครับ โอ้โห ตายแล้ว อะไรจะเดิมขนาดนี้ นะครับ ต้องรีบไล่นิดนึง เพราะว่าไล่ได้ห้านาทีนี่นะแบ็คคู่ โอเค อ่าแล้วนี่จุดหนึ่งอ่าลืมเลยนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์นะฮะเดี๋ยวเราพอเราเปิดซีดีนะครับ ปุ๊บนะฮะนี่ครับ นี่ครับจุดเด่นของเขาอยู่ตรงนี้ฮะใช้ได้หมดทุกอย่างอุปกรณ์อ่ะปิดหน่อยครับ ปิดให้พี่หน่อยโอเค นี่ครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ อุปกรณ์ รวมทุกอย่างครบหมดนะครับอ่ะเปิดท้ายหน่อย สวยฮะเบาะหลังก็เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะภายนอกภายใน สมบูรณ์สุดๆหายากครับนี่ฮะกระจกไร้ขอบสวยๆเลยนะครับ นี่นะแน่นตึ๊บเลยนะฮะ อ่ะเปิดท้ายนิดนึง นี่ครับโอ้โหท้ายก็กว้างขวางนะครับกว้างขวางมากๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ายางอะไหล่เนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยมั้งเนี่ย
ใช่ครับ
นี่ฮะ ยังใหม่อยู่เลยนะครับเนี่ยอุปกรณ์เอ่ยอะไรเอ่ยโดยรวมเนี่ยยังอยู่หมด นะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับรถเดิมด้วยนะฮะนี่นะฮะยาแนวโดดเดิมจากศูนย์เขานะครับ ไม่มีโดนไม่มีโดนไม่มีโดนรถเดิมอ่ะเปิดเครื่องหน่อย สี่นาทีแล้วเร็ว นะฮะ ผิดพลาดประการใดนะครับก็ กราบขออภัยด้วยนะครับเวลามีจำกัด นะครับ อ่ะนี่ครับ ห้องเครื่องสวยเลยนะฮะ นี่ครับสะอาดสะอาดเครื่องเงียบมากนะครับอ่ะปิดฝาหน่อย โอเค เรียบร้อยนะฮะถ้าสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับราคาไม่แพงครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นพอนะให้ทะเบียนด้วย ขอบคุณมากๆครับ